โอเคครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมนะก็ในวันนี้นี่นะฮะเรานะผมก็กลับไปอยู่กันในเกมนะครับผมที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะผมใน map นะผมนะที่มีชื่อว่า Hotel Tycoon กันนั่นเองนะฮะโอ้โหก็ตามชื่อคลิปกันเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะฮะเรานะผมก็กลับไปอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะผมใน map นะผมที่มีชื่อว่า Hotel Tycoon นะครับก็ตามชื่อเกมนะครับผมตามชื่อ map นะฮะ Hotel Tycoon นะครับก็ในวันนี้ครับเราหนูนะฮะก็จะมาสร้างโรงแรมกันนั่นเองนะครับโอ้โหซึ่งก็แบบแนว tycoon กันอีกแล้วนะฮะโหช่องเราแม่งคือแบบโอ้โห เป็นเชี่ยอะไรกับ map แนว tycoon กันวะเนี่ยโอ้โหก็ในวันนี้นะครับก็ Hotel Tycoon ครับผมนะผมต้องมาสร้าง โรงแรมนะครับนี่นะฮะโอ้โหเป็นไงนะผมนะวันนี้นะครับเรานะครับผมก็จะต้องมาสร้างโรงแรมกันเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันนะโอ้โห ไอ้เคมันคือโอ้โหเยี่ยม่วงชัดเลยหัวผิวมึงเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนดูสิโอ้โหเยี่ยโคตรม่วงไอ้สัตว์ทานอสมึงทานอสเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอเคแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยเนาะโอเคกดสตาร์ทไปนะฮะ โอเค โอเคและอันนี้ก็เริ่มแล้วนะผมนะมันคือเงินฮะนี้โอเคซื้อก่อนละกันโอเคแล้วก็อันนี้เป็นพนักงานต้อนรับมั้งเนาะโอเคโอ้โห20แล้วก็50นะครับผมซื้อนี่ก่อนละกันเป็น upgrade desk นะฮะคืออะไร โอ้นี่ไงเฮีย เอ้ยมันคืออะไรเนี่ยไอ้เฮียแม่งใหญ่จังวะเนี่ยโอเคนะครับโอเคอันนี้เราก็มี hotel work เฮียอะไร worker นะครับผมแล้วก็พื้นเนาะผมนะมันคือฟอร์อะไรเนี่ยโอเคซื้อไปเนาะ โอเคเฮ้ย เชี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็น outline นะฮะอันนี้ก็โอ้10เอง10 ดอลลาร์ผมนะชิวๆนะฮะ อันนี้เป็นกระจก outline เอาผมเอาซื้อไปนะผมนะซื้อ outline ไปเนาะ อันนี้ซื้ออะไรได้อีก อันนี้20โอ้ซื้อไปผมนะโอเคเงินหมดแล้วนะ0 ดอลลาร์นะฮะอันนี้โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมนะครับก็ได้ทำการซื้อ outline กันหมดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะก็ตอนนี้ผมนะมันเหลือแค่หน้าต่างนะผมนะ window นะฮะก็ โอเคซื้อไปนะครับ โอเคอัปเกรดไปนะครับโรงแรมของเรานะครับมันต้องเป็นโรงแรมที่ดีนะฮะ โอเคเพื่อนไปซื้ออะไรเนี่ยมันแค่มันกี่บาทเนี่ยโอ้190นะโอ้ซื้อ window นะผมนะกระจกหน้าต่างนะฮะซื้อไป200นะผมนะโอ้โห โอเคดูนะครับผมดู ปุ๊บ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 ซื้อให้หมดนะดู โอ้โห ทุกคนดูนี่สิครับโอ้โหเฮียแม่งโคตรเอานะฮะ โอเคและอันนี้ประตูผมนะซื้อไปนะ600นะฮะ และมันมีอะไรอีก เอาเฮียหมดแล้วอ่ะอ๋อไม่เนี่ยไง <laughs> นึกว่าจะหมดแล้วนะครับโอเค อันนี้เป็นประตูนะฮะเอาซื้อไปสิเฮ้ยไอ้เหี้ย2,000โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โอเคครับผมนะ ผมลืมถ่ายนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันคืออะไรวะเนี่ยมันคือที่แบบไอ้นั่นน่ะเอ้ยเหี้ยคือไอ้เฮ้ยคือผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรคนดูเนี่ยมันคือแบบมันคือเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้เป็น base ผมนะ1,000ซื้อได้อยู่นะมันคือ base อะไรอ๋อมันคือ base ข้างนอกนะฮะอันนี้ชั้นที่2อันนี้เป็น fountain อะไรเนี่ยอันนี้เป็นมันเป็น pavement อะไรโอ้โห pavement เฮียอ่านผิดแน่เลยครูนะฮะโอ้โหหนึ่งมืออันนี้คือ1,250นะอันนี้เป็น ceiling มันคืออะไรวะโอ้ยมีเงินอยู่โอเคมันคืออะไรอะ ceiling ฮะ ceiling อ๋อมันคือหลังคานะผมโอเคโอเคอันนี้500ซื้อได้นะอ๋อนี่ไงโอเคอันนี้มันเป็นเสานะผมนะโอเคโอเคโอเคแล้วก็ซื้อไฟหน่อยนะครับแม่งโคตรมืดเลยนะฮะนี่โอ้โหเหี้ยคนละโลกนะครับโอเคตอนนี้มันก็สว่างขึ้นมากันแล้วเนาะโอเคและอันนี้มาบอกให้เรามาซื้อข้างนอกนะผมนั่นมันก็คือ outline เนาะโอเคซื้อ outline ไปอันนี้เป็นปลาเป็น outline แล้วก็มี kitchen นะครับแต่ว่าเงินหมดโอ้โหชีวิตนะครับมันจะยากเย็นกันไปไหนกันครับเนี่ยชึบเออดึบจึบจึบเออดึบ kitchen ฮะป่ะโอเคเพื่อนมาแล้วเฮ้ย kitchen นะผมนะเชฟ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 4,000โอ้โหเชฟค่าจ้างมึงแพงจังเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเชฟโอ้โหโอเคเอาลา300โอ้เชฟแม่งซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้โอเคโอเคโอเคเพื่อนเงินฮะเงินซื้อบาร์กันหน่อยละกันนะครับปลาแตกหนึ่งสวยพี่สวยอันนี้เป็นเอาอีเหี้ยเอาเหี้ยเอาโอเคเพื่อนอันนี้เอาลายนะฮะซื้อไปดูนะผมนะเป็นมันคือบาร์นะฮะเห็นว่าโอ้เอาไว้นั่งแบบการชิวๆนะครับอยู่โอ้โหโอเคแล้วอันนี้ก็เชฟมันก็4,000นะฮะโอ้โหนี่มันคือแพงไปเว้ยคนดู300ยังซื้อได้นะครับเนี่ย window ซื้อได้นะโอเคนะครับผมขอดูเงินก่อนดีมันเท่าไหร่เนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยยังไม่1,000เลยอ่ะโอ้ my goodness ชีวิตทำไมมันยากเย็นขนาดนั้นน่ะโอ้โห ยัง 4,000เพื่อน กูจะซื้อเซฟซื้อใช่ละซื้อเซฟนะอุ้ยเซฟอะไรวะซื้อไม่ใช่ดิซื้อเซฟฮะซื้อเชฟโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลิ้นคู ออกเสียงไม่ซัดนะครับ ทุกคนตอบพร้อมกันนะครับ ทุกคนคิดว่าไอโรงแรมเนี่ยรอดไหมฮะ โอ้ยเฮียรอดไหมเนี่ย โอ้แต่ละอย่างกูอยากได้เชฟเว้ยกูจะซื้อเชฟโอ้โห และแม่งจะมาอยู่อะไรกันตรงนี้กันวะเนี่ยนะผมนะมันคือไอที่ซื้อนะโอ้โหคือแบบมึงอยู่ใกล้ปลาตัวมึงอยู่ใกล้ปลาตูกันเกินไปเว้ยโอ้โหแต่ละอย่างเฮ้ยซื้อได้แล้วโอเคเพื่อน โอเคซื้อได้เชฟโอ้โหเชฟอยู่ไหนวะเชฟ โอ้ยเชฟมาแล้วโอ้โห เชฟมึงต้องทำงานดีๆนะเว้ยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ กว่ากูแม่งจะได้มึงมาเนี่ยโอ้โหเหี้ยหลายบาทนะครับเนี่ย ชีวิตนะชีวิตโอ้โอเคผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรานะครับก็มีเงินนะผมนะ 5,000 กว่าบาทเนาะซึ่งก็อันนี้นะผมนะ5,000 กว่าบาทนะครับซึ่งแม่งก็แพงใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่ามันคืออะไรเนาะซึ่งก็ 5,000 กว่าบาทนะฮะ ขอให้คุ้มละกันนะครับผมขอแบบอลังการนะโอเคปะ เว้ยอ่ะ 5,000 กู 5,000 กูไม่ทิ้งเพื่อนโอ้ 5,000 ไอ้เหี้ยแม่งควรเอาไปเหอะอัปเกรดเชฟอะคุณดูโอ้โห5,000 กู โอ้ ต้องเป็นคนยังไงอะโหเหี้ยมึงโกงกูเป้าเนี่ยเฮ้ยเกมเฮ้ยเกม Are you cheating me เนี่ยโอ้โห อะไรวะ โอ้ และนี่เป็น The Pavement คืออะไรวะ Pavement โอ้โห โอ้ my goodness มันต้องอย่างนี้สิวะไอ้เหี้ย 3,000 กว่าบาทนี่มันต้องอย่างนี้มันต้องใหญ่มันต้องอลังการโอ้แม่งแค่ แม่งแค่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งคือจำชื่อไม่ได้อะมันเรียกว่าอะไรวะมันคือที่พุน้ำอะมันคือน้ำพุน้ำพุนะฮะ โอ้โห เฮ้ยแม่งเศร้าอ่ะ ทุกคนครับรู้อะไรไหมครับ พอเถอะนะฮะ <laughs> พอเถอะทุกคนโอ้โหเกมแม่งใช้เวลาเล่นโคตรนานนะครับผมขอพูดเลยนะเว้ยว่าเกมแนว tycoon map แนว tycoon ทุก map แม่งใช้เวลาถ่ายคลิปแบบโอ้โหโคตรนานนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะผมนะคลิปนี้ก็ จะจบแล้วนะครับแต่ว่ามันจะไม่จบนะครับผมนะครับก็จะมารีวิวนะครับว่า โรงแรมแห่งเนี้ยนะผมนะมันมีอะไรบ้างเนาะซึ่งก็อันนี้ผมนะอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ เสียงไข่นะฮะแล้วก็นี่ผมนะเป็นด้านหน้าผมนะนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคแล้วก็นี่ผมนะมันเป็นป้าย welcome เนาะนะครับผมแล้วก็หน้านี้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยใจเย็นดิโอเค และอันนี้ก็เป็นที่นั่งฮะ โอ้โหเฮ้ยเพื่อนกูจะพูดกับคลิปเฮ้ยโอ้โหแล้วก็อันนี้เป็น ต้นไม้นะผมนะ ซึ่งก็อันนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นด้านหน้าผมนะเข้ามาข้างในนะฮะ ซึ่งก็นี่ผมนะถ้าคุณเข้ามาข้างในคุณก็จะเห็นต้นไม้ผมนะนี่เป็นต้นคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเสียงไก่นะฮะไอ้เยอะมันต่างชิบหายซึ่งก็ ถ้าว่าคุณเดินมาผมนะซึ่งคุณก็จะเจอกับ คนต้อนรับนะครับผมนะแล้วก็มาฝั่งนี้ผมนะคุณก็จะเจอเชฟเนาะคุณอยากกินอะไรคุณก็มาสั่งเขาเนาะ กูอยากกินไก่วะเฮ้ย <laughs> กูอยากกินไก่เลยมันคือแบบไก่ KFC เว้ยนะฮะหิวเลยนะครับผมนะโอเคแล้วก็มา ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เป็นอะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้นะซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมเล่นเกมนี้ไม่จบนะฮะ โอเคซึ่งก็นี่แหละผมนะจบแล้วนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็เป็นลิฟต์นะผมนะซึ่งก็ ไม่มีเงินซื้อนะผมนะซึ่งก็นั่นแหละเนาะโอ้โหคลิปนี้ก็ โอเคมาขอหน่อยละกันมาไอ้เหี้ยคลิปแม่งจะจบแล้วมาลิฟต์นะฮะปะ ปุ้ม โอเคเพื่อนลิฟต์ฮะ ไปชั้น2ได้เหรอแป๊บไหนลองดิ โอเคก็สำหรับใครนะครับ โอ้โหมีชั้น2ด้วยวะเฮ้ย โอเคนะครับ โค้ดนั่นแหละนะผมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีผมนะบ๊ายบายครับจุกกรู